ปลาดุกทอดกรอบนอกจากจะนำไปผัดเผ็ดแล้ว ผัดฉ่าก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับ วันนี้งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาทำผัดฉ่าปลาดุกทอดกันครับ เครื่องผัดฉ่าก็ใช้ที่เราปลูกไว้บ้าง ซื้อเขาบ้างบางอย่างครับ ผัดเผ็ดๆรสจัดๆกินให้ควันออกหูไปเลยครับ ใครอยากกินเผ็ดๆตามมาครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของผัดฉ่าปลาดุกทอดนะครับ มีปลาดุกครับ ใบกะเพราหรือใบโหระพาก็ได้นะครับ มะเขือเปราะ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนครับ กระเทียม พริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดาครับ กระชายซอย แป้งทอดกรอบ พริกไทยขาว น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายครับ เริ่มที่ปลาดุกกันก่อนเลยนะครับ ปลาดุกนี้นะครับ เราซื้อมาจากตลาดนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้คาวนะครับ วิธีแก้คาวหลังจากเราซื้อมาจากตลาดนะครับ ให้เราล้างน้ำเปล่าก่อนเลยครับ อันดับแรกเลยครับ ล้างเอาเลือดออกให้มากที่สุดนะครับ สัก 2-3 น้ำนะครับ ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราคลุกเกลือครับ คลุกเกลือสักประมาณ2รอบนะครับ คลุกเกลือจนเกลือละลายนะครับ ขยำขยำนะครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดครับ รอบที่3นะครับ ก็คลุกเกลือใส่เกลือลงไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ บวกกับเกลือนะครับ น้ำสุดท้ายนะครับ แล้วก็คลุก ครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับ จะทำให้ผิวปลาดุกหรือเนื้อปลาดุกนะครับ มันสากมือนะครับ เวลาเราจับนะครับ มันไม่เมือกนะครับ มันไม่ลื่นนะครับ เวลาเรามาทอดอย่างเช่นว่าเมนูทอดกรอบนะครับ ถ้าเราจะคลุกแป้งนะครับ แป้งมันจะติดง่ายนะครับ มันจะเคลือบง่ายนะครับ เราคลุกแป้งไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นนะครับ คลุกแป้งมันก็ช่วยเรื่องน้ำมันกระเด็นอีกนะครับ แต่ว่าวิธีล้างปลาดุกก็ประมาณนี้ครับ ไม่ให้คาวนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะครับ ก็ให้เราคลุกแป้งก่อนครับ จะช่วยให้ น้ำมันไม่กระเด็นนะครับ คลุกแป้งบางๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลยครับ เคล็ดลับในการทอดนะครับ ก่อนที่เราจะทอดอะไรทุกครั้งนะครับ ให้เราตั้งกระทะให้ร้อนให้ร้อนจัดเลยนะครับ ให้มีควันขึ้นเลยนะครับ กระทะร้อนได้ที่เราก็ใส่น้ำมันครับ น้ำมันนี้ผมทอดมา1รอบแล้วนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ปลาดุกลงไปรอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะครับ วิธีสังเกตน้ำมันนะครับ น้ำมันจะเดือดขึ้นมาตรงๆแบบนี้ครับ หรือไม่เราก็ใช้มืออังแบบนี้ครับ เราจะรู้สึกว่าเราร้อนนะครับ ร้อนมือนะครับ เราอังแบบนี้ร้อนมือนะครับ ไม่ต้องร้อยควันขึ้นนะครับ ไม่ต้องร้อนจัดขนาดนั้นนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ปลาดุกลงไปครับ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องไปรีบขยับมันนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งครับ ขั้นตอนที่1ก็คือรอให้กระทะร้อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ทอดแล้วไม่ติดกระทะนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือเราใส่ลงไปแล้วนะครับ ใส่วัตถุดิบลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็ขยับได้แล้วครับเนี่ยครับ มันจะไม่ติดกระทะเลยครับ มันจะเป็นแผ่นร่อนไปเลยครับ ส่วนที่มันติดกันนะครับเราไม่ต้องไปรีบแซะรีบแงะมันนะครับพอมันสุกแล้วเราสามารถแกะออกได้ง่ายๆเลยครับ เราก็คอยขยับขยับมันบ้างแบบนี้นะครับ ส่วนที่ด้านล่างที่ว่ามันโดนก้นกระทะนะครับมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ ก็ขยับหมุนๆไปอย่างเงี้ยครับ พอเราทอดมาจนด้านล่างของปลาดุกนะครับ สุกเหลืองนะครับเริ่มเหลืองนะครับก็ให้เรากลับด้านครับ นะครับมันจะเริ่มหลุดออกเองนะครับพอมันเริ่มสุกนะครับ สีก็เหลืองสวยงามครับ ชุบแป้งบางๆนะครับน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ ถ้าเราไม่ชุบแป้งนะครับปลาดุกมันจะมีน้ำอยู่ด้านในนะครับ น้ำมันมันจะกระเด็นครับ สำหรับมือใหม่กระเด็นน่ากลัวเลยนะครับสำหรับคนที่ ทำกับข้าวเก่งแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ก็ยังโดนเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมีร่องรอยบาดแผลนะครับ อย่างผมนี่ผม มีว่านหางจระเข้ไว้เลยครับปลูกใส่กระถางไว้เลยครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับน้ำมันกระเด็นนะครับโดนเรื่อยครับ เผลอๆมันก็โดนประจำเลยครับ ว่านหางจระเข้นี่อย่างดีเลยนะครับ ทาแล้วแผลไม่พุไม่พองนะครับ ใช้ดีมากครับ มีติดบ้านตลอดครับโดนปุ๊บหักปั๊บ ทาปุ๊บเลยครับความกรอบก็ตามชอบเลยนะครับเราก็สังเกตดูไปนะครับ นี่ครับ ผมถ้าเอาไปผัดฉ่านี่ผมจะไม่กรอบมากนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับไม่กรอบมากครับ แต่ถ้าไปผัดเผ็ดนะครับไปผัดเผ็ดเป็นปลาดุกทอดนะครับผมจะชอบกรอบๆครับอันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับ ถ้าผัดฉ่านี่ผมชอบแบบฉ่ำๆน้ำหน่อยนะครับ ผัดรสจัดจ้านนะครับได้ประมาณนี้ผมก็จะตักพักนะครับ นะครับวันนี้ผมหั่นเองนะครับปลาดุกซื้อมาจากตลาดเป็นตัวครับชิ้นก็เลยแบบสวยงามนะครับ ผมเลือกแต่ชิ้นสวยๆนะครับ ส่วนหางส่วนหัวก็ผมเอาไว้แกงป่านะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มผัดนะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับของการผัดฉ่านะครับ สำหรับพริกไทยอ่อนนะครับคือผัดแล้วมันจะดำนะครับ วิธีแก้นะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับค่อยเราใส่พริกไทยลงไปผัดลงไปฉ่าก่อนนะครับ วิธีนี้จะทำให้พริกไทยเราไม่ดำนะครับ พอเราไปใส่ในผัดฉ่าแล้วนะครับก่อนเราจะผัดก็เราก็ใส่น้ำมัน ลงไปเยอะกว่าปกติที่จะผัดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตักออกนะครับน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้นะครับ วันนี้ผมจะใส่มะเขือด้วยนะครับผมก็จะฉ่ามะเขือด้วยนะครับ น้ำมันนี้มันจะร้อนจัดนะครับพอเราทำให้มะเขือเราสุกโดยน้ำมันนะครับ มะเขือเราก็จะไม่ดำนะครับเวลาเราไปผัดนะครับ แนะนำสำหรับท่านที่จะไปผัดขายด้วยนะครับร้านข้าวแกงร้าน ข้าวแกงมือใหม่นะครับมือเก่าไม่ต้องไปสอนเขาครับ มือเก่าเขาเซียนอยู่แล้วครับ พวกมือใหม่ที่จะเปิดขายใหม่นะครับใช้วิธีนี้ได้เลยครับ ผัดน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้เหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็ให้เราตักน้ำมันออกครับให้เหลือพอที่เราจะผัดนะครับ ทำอาหารถ้าเราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะครับ ขั้นตอนเราถูกต้องนะครับ ง่ายมากครับ สำหรับพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกไทยขาวนะครับให้เราตำหยาบๆแบบนี้ครับคล้ายๆเราผัดกะเพรานี่แหละครับ วันนี้ผมใส่พริกจินดาสดแล้วก็พริกขี้หนูลงไปด้วยครับเผ็ดร้อนจัดจ้านครับวันนี้รสจัดจริงๆครับ ก็กระเทียมครับมีพริกไทยขาวด้วยครับตำหยาบๆนะครับ น้ำมันร้อนก็ใส่พริกกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้เลยครับ ผัดให้หอมก่อนครับ ผัดฉ่านี้ต้องจัดจ้านนะครับ ขออภัยคนไม่ทานเผ็ดด้วยครับวันนี้จัดจริงๆครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยนะครับ ได้กลิ่นฉุนเข้าจมูกก็ใส่น้ำปลาเลยครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำล้างครกครับ ใครจะใส่ผงปรุงรสใครจะใส่ชูรสก็ตอนนี้ได้เลยนะครับ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ปลาดุกเราครับ ใส่เลยครับ มะเขือครับมะเขือเราสุกอยู่แล้วครับใส่เลยครับ พริกไทยครับ กระชายครับผมจะใส่กระชายที่หลังนะครับผมไม่ใส่ก่อนนะครับ ใบมะกรูดครับ ผัดแป๊บเดียวนะครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ ใบกะเพราหรือใบโหระพานะครับตามชอบเลยครับ แค่นี้ครับปิดแก๊สได้เลยครับ ฉุนมาก ครับเคลือบพอดีเลยครับ สวยงาม เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ ผัดฉ่าปลาดุกทอดครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดจ้านมากครับวันนี้หอมไป7บ้าน8บ้านอีกแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดี